I think I did it again. I made you believe we're more than just friends.
ผมชอบ Britney Spears มากครับ I played with your heart, got lost in the game.
I did it again.
ใช่ขอแชร์นะครับว่าอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วมันมีแบบหลายเรื่องที่มันมหัศจรรย์ที่มันต้องสู้ที่มันต้องแบบอดทนมุ่งมั่นแล้วก็แบบ strong แข็งมากนะแล้วก็แบบรวมถึงทั้งเรื่องอนุรักษ์เรื่องชีวิตส่วนตัว ซึ่งผม happy ที่ตอนนี้แบบ อืม คือเราเราไม่เคยต้องมีอะไรที่ต้องแอบอะแต่สิ่งที่เราภูมิใจในมุมที่มันแบบเล็กๆมากที่สุดก็คือการที่เราทำให้คนไทยกลับมาสนใจในเรื่องบริตนีย์สเปียร์เพราะแบบเพลงของเขาโคตรเจ๋งอะแล้วเราชอบเขามาก <laughs> เราเห็น TikTok ที่คนเขาแบบเต้นกับเพลงบริตนีย์อะคือแบบอืมรสรสนิยมของบริตนีย์มันดีครับมันกลับมาแล้วเราภูมิใจในมุมเนี้ย อันนี้นอกนอกเรื่องนะไม่เกี่ยวกับงานอนุรักษ์เลย ไปเจอกันในป่าครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามข้อมูลข่าวสารอัปเดตกันได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียที่คมชัดลึกออนไลน์ค่ะ